โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับรายการ Lacker Gamer ที วี อีกครั้งนะ วันนี้ มาต่อกันกับเกม จี ที เอ Mission ที่สี่กันเลยนะฮะ แต่เป็น part ที่สามนะครับ เย่ไปครับ จะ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  ผมจะรู้ว่า mission ที่สี่มันคืออะไรเนี่ย หารถกัน เอ๊ะชอบคันเนี้ย ขอดิ เอาไป นั่นดาวขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปรับ mission กันเลยดีกว่านะฮะ เอาไม่เอา mission อันไหนเนี่ย mission เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเรารับ L ก่อนครับ เรามารับที่ L ก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปรับ J นี่จอดถึงนี้เลยเป็นไง โอ้ อ้าว เข้าได้ไหมเนี่ยได้ โอเครับ mission ไป นะครับ อะไรเนี่ยปั๊ม mission ไป อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก โอ้ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ้ย มาทวงหนี้เว้ย ออกมาดิ
Some Diablo scumbag has been
เอ้ยมีอะไรไว้
scuzzy bitches in my backyard.
ผมไม่ว่างไง
Go and take care of things for me.
เอ อไอ้นี่
If you need a piece,
ผมบอกกี่รอบ แล้วผมไม่มีตังค์แล้วคุณจะมาทวงทำไมเนี่ย
go around back somewhere.
เออไปได้ เก็บ ให้ทำอะไรเนี่ย ammunition โอ้โห รถอยากได้อันเนี้ย เออเขาเราทำอะไรเนี่ย ไปซื้อปืนเหรอ อะอะไรให้ตาม target ตกลงให้ตามอะไรเนี่ย ตกลงให้ตาม target สีชมพูใช่ไหม ได้ ตกลงสีชมพูนะ ไม่ร้านปืนนะ ขับไปเรื่อยก่อนครับ แล้วค่อยขับไปนะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ไม่รีบร้อนเลยไอ้สัส คลิปนี้มีคำหยาบเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจเดินนะ คลิปนี้จะมีคำอะไรที่ไม่สุภาพออกมาก็ขออภัยด้วยนะ มันเป็นธรรมชาตินะครับว่า มันต้องมีสักหลุดออกมามั่งแหละคนเราอะทุกวันเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดออกมาเลย อืม
Need a piece? Go round the back of the shop. I left it nine in the yard.
อะไรเนี่ย Out of stock เออเอาหมด เอา เอาไงอะ คุณให้ผมมาทำอะไรครับเนี่ย Go inside ammunition to buy
You want a license too?
Send mark อืม หยิบไงเนี่ย ทำยังไงครับ เอ้ยยังไงวะเนี่ย ไม่รู้ทำไม่เป็นไปแล้ว จะเสียเวลามากเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราตามจุดนั้นมาเลยครับ เกมมันอยู่ถนนข้างหลัง มันอยู่เส้นไหนเนี่ย อ๋อ มันอยู่เส้นนู้น รอแป๊บ เดี๋ยวตามไปแน่ โอ้โห มันไม่ไหวแล้วนะจอร์จ เอ้า ขับรถอะไรเนี่ย ขับรถอะไรของผมครับเนี่ย โอ้โห เอ้า ทางนี้กั้นอีก อืม กั้นใช่ไหม เป็นคนชอบแหกกฎครับ อือหือ ดูแล้วทำไมกั้น อือหือ ทางเอ้ย ยังไงวะ เดี๋ยว มีปืนอ่ะ อ่ะ มีปืนใช่ไหม มีปืนอ่ะจอร์จ โอ้ แค่นี้ mission pass อะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราไป mission ต่อไปกันเลย ขอยืมรถหน่อยนะจอด วันนี้เดี๋ยวไปทำ mission L ของเรา ตอนนี้เราทำ mission L เสร็จแล้วใช่ไหมไป mission J กันต่อเลยครับ อ่า The pistol is now in stock อ่า โอเค mission J อยู่นะ เอาตำรวจมันขับมาชนเองนะเว้ย ไม่ได้ตั้งใจจะขับชนนะคุณก็มาชนผมอะตำรวจมันอะไรวะ ใช่ไหมไม่ไม่ยุติธรรมอะ โอเค ทนไม่ไหวแล้ว ทำอะไรหน่อยก็ไม่ได้ ไป mission J เลยครับ ไม่ใช่ mission J mission โจอี้เออ ผมจำได้ เราเล่นให้เคลียร์ part นี้จะนานหน่อยนะฮะ โอ้ขับรถภาษาอะไรวะลงเลย วิ่งไปแล้วเย้ mission mission J เจอแล้วเหนื่อยอีก อืม ไม่ลิฟลัชลันช์ เฮ้ย
In a moment, sweetheart.
โอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้
I got a little business to take care of.
อู้
I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money
นี่เราสูงขนาดนี้เลยเห รอ
and they need to be taught some respect. Little Forelli
เดี๋ยวนี้เห็นนะฮะว่า
face
จี ที เอ ภาคสามนี่
steal his car,
ถือเป็นภาคเริ่มต้นของ จี ที เอ ในหลายๆภาคที่ผ่านมาเลยนะฮะ
Once he's
เพราะว่าเป็นเริ่มสามมิติครั้งแรกของ
the bomb, car
จี ที เอ เลยทีเดียวนะ ครับ
sit back and watch the whole show.
อืม
But hurry up, you won't be here forever.
ก็หาข้อมูลนะมาเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า this is time mission you must complete it before time down to zero ขั้นแรกครับ รถอยู่ไหน อี รถเจอรถแล้วแท็กซี่แล้ว ไม่เข้าใจทำไมกูต้องเอาแท็กซี่วะ ไป โอ้โห โอ้โห โอ้ มันมีเวลาให้เท่าไหร่เนี่ย ห้าชั่วโมง เอ้ย ห้านาที ให้ตายเถอะ แล้วผมจะ cast จบไหมครับเนี่ย ผมจะเป็น casual แล้วนะ เอารีบอีก เออ แบ อยู่ไหนเนี่ย อยู่นั่น เป็นคือมันเข้าได้นะ โอเคครับ เอารถ อืม แล้วไงต่อ Talk to ใครก็ไม่รู้ งามไส้แล้วนะฮะ ไปดิเว้ย เวลามีจำกัดสี่นาที โอ้โห render ช้าๆอยู่นะ ดูขวาง ดูขวาง โอ้ ถนนทางโน้นนะฮะ ต้องเลี้ยวขวาไปใช่ไหม ใช่ โอ้โห นั่นไง mission fail ไอ้ห่าน ฮัลโหล ยังเลย เออ อือฮึ อืม อันนี้ โอเคครับ ขออภัย เมื่อกี้แม่โทรมา เอ้ย mission นี้ไม่ผ่านครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ part หน้าครับ เรื่อง mission แล้วผมจะออกไปไง โอ้ เดินช้าอีกแล้วอะ แล้วบ้านอยู่จังไหน หาทางกลับบ้านไม่เจอโอ้เอ้ยรถรถมันไม่มาทางนี้เลยเหรอ ทางนี้มาเอ้ย อ่า เฮ้ยแท็กซี่แล้วชอบชอบแท็กซี่ ลงมาครับ กูไปแล้ว วันนี้เรามาลองทำ mission เล็กๆกันดูดีกว่าครับ เป็น taxi driver มีน เออ เราจะเป็น taxi driver ครับวันนี้ จะไปขับแท็กซี่กันนะ part นี้ยาวไหม ยาวมั้ง ดูให้เวลานาที แม่แล้วสถานที่ไม่ใช่ใกล้ๆ แท็กซี่นี่จะขับเร็วครับ อือหือ นาทีนึงอ๋อจะหมดแล้วโอ้โห รีบครับผมรีบ อือหือมึงเอ้ย เออ นั่นแหละ อ่าแค่นี้เลยเหรอ โอเคครับผม เออเออเออ อ้าว อะไรวะ
I'm gonna get you.
อ๋อ รถมันดูเก่าไปว่างั้น ไม่ขึ้นเหรอฮะ ไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอ แล้วพามาสักไกลแล้วแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย อืม ไม่ขึ้นแล้ว อืม ไฟลุก แล้วผมจะตายยังไงครับเนี่ย อืม ต่อยคนงานเนี่ย อึช ให้เขาต่อยจนตายอ่ะ ให้เขาต่อยจนตายอ่ะ ทำไมไม่ตายวะฮะ ถ้าต่อยกูไม่ตาย เอาผิดแป้น ทำไมไม่ตาย โอ้คุณมันไม่เป็นกันนะครับ โอ้ มันไม่ตายวะ ฮึ ฮึ โอเคครับ บาน